กราบสวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมอยู่กับน้องป๊อปนะครับผม
สวัสดีค่ะ
น้องป๊อปเป็นผู้ใช้ Galaxy Z Flip ตั้งแต่เปิดตัว ตั้งแต่เปิดปุ๊บคือได้ใช้เลยนะครับ นี่คือเครื่องของน้องป๊อปนะครับ วันนี้เราจะมาสรุปข้อดีข้อเสียสำหรับ Galaxy Z Flip 5 กัน แล้วก็น้องป๊อปเนี่ยเป็นคนที่ไม่เคยใช้ Android มาเลย
ใช่เครื่องแรก
คือนี่คือ Android เครื่องแรก ปกติใช้ iPhone มาตลอด ทีนี้เหตุผลอะไรที่อยากได้ Z Flip 5 ครับ
อันดับแรกเลยคือดีไซน์ เพราะว่ามันน่ารักมันปุ๊กปิ๊ก แล้วก็อย่างที่สองก็คืออยากเปลี่ยนใหม่อยากลองเปิดใจให้กับ Android ค่ะ
เหมือนหนูจะบอกว่ามันแต่งตัวได้เยอะเลย เพราะว่าตอนพี่ไปถ่ายหนูหนูก็เป็นเด็กเป็นอะไรเงี้ย คนก็มองว่าแบบเฮ้ยรุ่นใหม่
ใช่ อันนี้ก็คือห้อยอย่างนี้ถ่ายได้
แล้วมันมีจอ มันเก๋นะ ไปหาเพื่อนนี่เพื่อนทักไหม
เป็น ทักโอ้โหทุกคนแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแบบอยากได้
เออมันเก๋
คือถืออย่างนี้ได้เลยนะ เดินเดินอยู่คือถืออย่างเงี้ย
ส่วนมากเพื่อนที่อยากได้มันเพื่อนที่ใช้ iPhone ป่ะ
ใช่ เพราะว่าเพื่อนในกลุ่มจะใช้ iPhone หมดเลย
แล้วทุกวันนี้ใช้ iPhone อยู่ป่ะ
ก็มีคนใช้ iPhone แล้วก็มีคนซื้อ
ก็ใช้ด้วยกัน
Flip มาด้วย มีด้วย
เพื่อนหนูเหรอ
ใช่
ก็คือใช้ iPhone แล้วก็ Flip เหรอครับ
ใช้ Flip เหมือนกัน
อ๋อ
มีคนใช้ชื่อกิฟต์ฝากไปบอกกิฟต์ด้วยนะคะ ถ้ากิฟต์ดูอยู่
โอเคเอาเป็นว่าการแต่งตัวนี่คะแนนเต็ม10ให้เท่าไหร่
ถ้าเกิดเป็นในเรื่องการแต่งตัวหรือดีไซน์ให้10เลยนะ เพราะว่าใช่มันเก๋และอีกอย่างหนึ่งมันพกพาง่ายมาก
มันเก๋นะ มันเกี่ยวไหมชื่อชั้นแบรนด์ของซัมซุงพอมันเป็นซัมซุงทำจอพับแล้วเรารู้สึกดีไหมเวลาเราใช้ พอเราใช้จอพับของซัมซุงมันแบบมันชิคหรือมัน taste ดี
รู้สึกอย่างนั้นก็รู้สึกแต่รู้สึกอีกอย่างหนึ่งก็คือใช้จอพับของซัมซุงอ่ะมันดูเก๋มันดูรวยอ่ะ
พี่เปรียบเทียบกับคนขับมินิคูเปอร์ได้ปะมันดูมีอะไรเออมันดูเก๋
อ่ะ อืมใช่ ใช่
โดยที่ไม่ต้องแบบรวยมากหรืออะไร แต่ว่ามันดูดี
เอาจริงๆไปทำเล็บอะเจ้าของร้านเล็บอะก็ใช้ Flip
อืม
แล้วก็ไปเจอเหมือนกันเป็น
พี่
Android เครื่องแรกของเขาเหมือนกันร้านที่ทำเล็บป๊อปอะ
โอเคครับ เราลืมผู้สนับสนุนนะครับ ขอขอบคุณ Fuser นะครับ โอ้โห หัวชาร์จตัวจบครบทุกกาแล็กซี่ครับ ถ้าใครมีมือถือระบบ Android หรือถ้าใครใช้ Samsung ว่ากันเถอะ คิดเลยไม่ออกซื้อ Fuser เลยครับ รองรับเทคโนโลยีการชาร์จของ Android เยอะมาก คือถ้าในราคาเท่ากันมันทำการชาร์จได้เร็วมาก อันนี้คือไอ้ที่เราใช้เองนะ
อืม
ของคุณเนี่ยสองหัว ของผมก็2หัวเนี่ยผมไปถอดมานะครับ แล้วก็อันเล็กเอาไว้ชาร์จ
ใช่
iPhone ด้วยนะครับ คือตัวนี้มันก็ดีตรงที่มันมี switching mode ก็คือเวลาเราเสียบค้างไว้อะไฟมันไม่วิ่ง ขอขอบคุณ Fuser คิดอะไรไม่ออกซื้อ Fuser เลยนะครับ ซื้อ Samsung มาซื้อ Fuser เลย
ใช่อันนี้ confirm ว่าดีจริงอีกหนึ่งเสียง
บอกเพื่อนให้มันใช้ด้วยนะฮะ ถ้าพูดในแง่แบบภาพลักษณ์อะถ้าเทียบกับ iPhone ในความรู้สึกเรา มันเป็นยังไงบ้าง
ถ้าเทียบกับ iPhone มันพอๆกันแต่คนละแบบเอาแบบนี้ดีกว่า โดยส่วนตัวก็เป็นคนที่ไม่ได้ใช้โทรศัพท์ ก็ใช้ทั่วไปใช่ใช้ทั่วไปแชท
ก็คือแชท แชทส่งรูปส่งงาน save งาน
ใช่ แต่อันเนี้ยวันเนี้ยเพิ่งจะรู้สึกประทับใจซัมซุงตรงที่วันเนี้ยมีเซ็นสัญญางานก็คือมีคนจ้างงาน แล้วก็คือเขาส่งไฟล์มาในโทรศัพท์ในไลน์แล้วเราก็สามารถแบบเปิดไฟล์ทำงานอะเกี่ยวกับเอกสารอะในเนี้ยได้เลย
iPhone ก็เปิดได้นี่
มันเปิดได้แต่มันยากไงแต่เนี้ยคือมันง่าย
เปิด Samsung Note
ใช่
มันก็ขึ้นมาเลยอ๋อ
ใช่ง่ายแล้วก็แบบ
มันคือความดี
ส่งกลับไปแบบง่ายๆแบบไวมาก
เอาเป็นว่าถ้าเรื่อง branding เนี่ยภาพลักษณ์ก็คือเท่ากันแต่แตกต่างกันตรงที่ตัวนี้อาจจะแฟชั่นหน่อยไลฟ์สไตล์อาจจะแบบเผยตัวตนของเราแต่
ใช่
iPhone คือมันเรียบง่ายคิดอะไรไม่ออกหยิบมันก็จะดูดีใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่มันก็เห็นทั่วไป
อันนี้ในความคิดของคนที่ใช้ iPhone มาก่อนจะรู้สึกแบบนี้แต่ว่าจะรู้สึกว่าคนใช้
อืม
Flip มันจะแบบเก๋แค่นั้นเองถูกปะ
ใช่ มันจะรู้สึกสวยอะแบบ
เอ้ยอะไรอ่ะพับได้อะไรเงี้ย
เออ อันนี้จริง
ไหนไหนโชว์ท่าเวลาไปสังสรรค์กับเพื่อนแล้วรับโทรศัพท์สิแบบให้เพื่อนแบบเฮ้ยมึงอะไรอ่ะ
ๆนี่บางทีรับแค่นี้เลย
ปึ๊บ
แล้วก็ฮัลโหล
นี่
แค่นี้เลยจริงๆเพราะมันสามารถรับได้แบบทั้งที่มันยังพับอยู่แบบ
ไหนลองฮัลโหลแล้วเต้นไปด้วยดิอ่ะอึ่งโอ้อึ่งอึ่งโอ้โอ้โอ้อึ่งโอ้อึ่งอึ่งอ่ะรับโทรศัพท์ด้วยอึ่งโอ้อึ่งโอ้ฮัลโหลว่าไงมึงมาถึงหรือยังอ่ะ อะไรประมาณนี้ เอ้ยก็คือประมาณนี้เลยอ่ะแล้วถ้าเกิดว่าเดินเข้าเซเว่นคุณรับโทรศัพท์ไง
เออประมาณนี้ ไม่ตอนเข้าเซเว่นต้องถืออย่างนี้ก่อน
แล้วไม่คล้องเหรอหรือต้องถืออย่างนี้
ถืออย่างนี้ก็ได้ทำอย่างนี้ก็ได้ให้
หรือว่าถ้าเกิดมีมือสมมติมือถือของอยู่ก็คล้องเอา
ใช่
อ๋อมันก็จะเป็น
อ๋อ
ลักษณะแบบนี้
และอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนั้นไปโลตัสไปซื้อของแล้วมือเราต้องเข็นรถเข็นเราไม่ว่าง
แล้วก็คล้องไว้
ไม่ตอนนั้นยังไม่มีเคสนี้คือยังไม่ได้ซื้อเคสอันนี้มาเป็นตัวโทรศัพท์เฉยๆอะค่ะป๊อปเหน็บอย่างนี้เลยเหน็บเข้ากับที่กระโปรงของเราอะ
แล้วเองทำไมไม่ใส่ในกระเป๋าอ่ะกระเป๋าอย่างเงี้ย
ไม่มีกระเป๋าเราไม่มีกระเป๋าวันนั้นคือไม่มีกระเป๋าใช่ชุด
เนี่ย อ๋อชุดแฟชั่นบางอันผู้หญิงไม่มีแต่ว่าเสี่ยงอันตรายโดนล้วง
ใช่แบบเป็น ไม่ก็เราไม่ได้จะทำอย่างนั้นตลอดนี่เราแค่แบบว่าเราหยิบของเราซื้อของใช่เราซื้อของใส่หยิบของใส่ในตะกร้า
เหน็บเอาไว้เฉยๆไหนลองเหน็บให้คุณผู้ชมดู
นี่
เหน็บ
เราเหน็บแบบนี้
ยืนเหน็บเหน็บยืนเหน็บเหน็บยืน อึ่งโอ้อึ่งอึ่งโอ้โอ้โอ้อึ่งโอ้อึ่งอึ่งโอ้โอ้โอ้อึ่งโอเคแค่นั้นแหละฮะ โอเคแล้วจากคนที่ใช้ iPhone มาแล้วมาใช้ตัว Z Flip เนี่ย เหมือนว่าพี่เห็นหนูว่าปรับแต่งหน้าจออะไรของหนูเล่นทั้งวันเลยปรับตัวอักษรปรับ
อืม ใช่มัน
เนี่ยนะให้คุณผู้ชมดูไหนปรับยังไงบ้างมันก็ปรับได้หลายอย่างนะพี่เห็นหนูปรับอ๋อ่นี่ล็อกหน้าจอนอกเอาไว้ด้วย
ใช ใช่เราด้วยนี่
นี่ก็อยากได้แบบไหนเวลาจะไปงานแล้วก็ปรับได้นะ
ใช
ไปงานเราก็ปรับเป็นแบบธีมของงานได้
่ ใช่
เวลาเราใส่ไปงานนะงานบางทีเขาธีมดำแดงทองเนี่ยเราก็โหลดวอลเปเปอร์ดำแดงทอง
เฮ้ยอันนั้นได้
แล้วมันก็แบบเก๋มากเลยในการเอาใส่ไปทำงานนะ
ใช่นี่
แต่นี่คือนี้ใช้ชีวิตประจำวันก็คือโชว์ผู้บ่าวแถวนั้นนะว่ากูสวย
ใช่ค่ะ
บางถ้าคือใครเก็บได้ปุ๊บหาตัวไม่เจอนะเพราะว่าไม่เหมือนตัวจริงนะครับรูปสวยกว่า แล้วแอปข้างหน้าเนี่ยในแอปข้างหน้าแบบเนี้ยเนี่ยมันได้ใช้ไหมที่แบบ
ใช้ป๊อปใช้หมดเลย
หนูใช้อะไรบ้างแอปหน้าจอนอกมีประโยชน์ไหม
ถ้าเกิดเป็นแอปพวกเนี้ยมีประโยชน์นะ
คือผมชอบอย่างหนึ่งคือเวลากดเข้า Instagram แล้วมันถ่าย story จากกล้องหลังอะเนี่ย iPhone นะเราต้องถ่ายจากกล้องหน้าเนาะแต่เนี้ยเรากดถ่าย
ใช่
story จากนี้แล้วมันเอากล้องหลังถ่าย
ใช่แล้วกล้องหลังมันสวยกล้องหลังมันสวยป๊อปว่าใช้แบบนี้เหมือนกันคือถ้าเกิดว่าจะถ่าย
แล้วมันแบบมันจะชัด มันจะชัด
Instagram อะจะใช้กล้องหลังถ่าย
แล้วดู YouTube บ้างไหม
YouTube นี่ดูบ่อยมากเพราะว่าเวลาขับรถอะไรอย่างเงี้ยก็จะเปิด YouTube
ขับรถไปดู YouTube ได้ไงล่ะ
อ้าวก็จะฟัง The Ghost Radio
อ๋อคือ search ไว้ก่อน
ใช่เราต้อง search ไว้ก่อนแล้วเราก็เปิดฟัง The Ghost เลยแล้วเราก็ขับรถ
โอเคแล้วก็ YouTube เวลาเราดูจอข้างนอกมันจะเท่าจอข้างใน
ใช่
คือ YouTube มันจะจอใหญ่
อันนี้ถ่าย Instagram สมมติเราเลือกฟิลเตอร์นี้
อ่ะสะบัดหัวไปหนึ่งทีแบบแม่สีตางไปไปค่ะอย่าหยุดค่ะไปค่ะ
นี่ โอเคสวัสดีเฮ้ยสวยมาก
แต่ว่ากล้องหลังอ่ะพอเวลามันถ่ายอ่ะพอมันจับหน้าได้มันจะปากมันจะอมชมพูเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เราได้ถ่ายอินสตาแกรมจาก Flip 5ปะ
ถ่าย
แล้วถ้าเทียบกับ iPhone นะแตกต่างกันตรงไหนคนที่ถ่าย story แบบหนูอะ iPhone กับ
อืม
Flip 5ต่างกันไหมลื่นไหมหรือว่าแบบเก็บ highlight dynamic อะไรพวกเนี้ยรู้สึกแตกต่างปะชัดไหมอ่ะ
ถ้าเอาเรื่องความชัดอะมันชัดแต่ถ้าเกิดเอาเรื่องความลื่นอะให้ iPhone เวลาใส่เอฟเฟกต์ iPhone จะลื่นกว่าแต่มันไม่โหลด
แต่หน้าสดหนูไม่ต้องใช้นะหนูน่ารักอยู่แล้ว
君の虜になってしまえばきっと。
แต่ว่าอันเนี้ยด้วยความที่ชอบถ่าย story จากกล้องหลังมันก็เลยชัดแล้ว story ก็คือสวย
มันก็จะมีมิติเพราะว่า iPhone มันถ่ายกล้องหน้า
ใช่
อ๋อคือถ้าถ่ายหน้าเรายังไงก็ดีกว่าแต่ว่าถ่ายกล้องหลังก็ไม่สู้
อืม
iPhone
ใช่
iPhone ก็ดีกว่าเพราะว่ามันคมชัดแต่ถ้าถ่ายหน้าเราเนี่ยเอากล้องหลังถ่ายดี
อืมแต่ถ้าใส่ฟิลเตอร์นะก็สวยเหมือนกันแต่ถ้าไม่ใส่ฟิลเตอร์แบบไม่ใส่ฟิลเตอร์เลยอะ iPhone
iPhone มันจะนวลๆปะ
ใช่
อันนี้พูดถึงสาวก iPhone นะครับที่ใช้ iPhone 13 Pro Max อยู่นะ
เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็น15แล้วซื้อให้ปะล่ะ
ได้หมดแล้วเงินผมเยอะ วัสดุรู้สึกแข็งแรงไหมจับ
แข็งแรงแล้วก็ชอบตรงที่มันแน่นเลยเนี่ย
นี่เหนือว่าแน่นแต่มันไม่ใช่ซัมซุงใช่ไหม
อืม ไม่ใช่ซัมซุงแบบรู้สึกแค่ใช้ซัมซุงมันก็รู้สึกดีอะไรเงี้ยอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัว
อันนี้มันคือแบรนด์ loyalty นะมันคือแบรนด์ที่เขาสร้างภาพลักษณ์มาคืออันนี้มันพูดกันยากครับเหมือนเราใช้รถที่มันแข่งชนะสนามที่หนึ่งมาเข้าใจใช่ไหมมันจะมีความรู้สึกอย่างนั้นอยู่นะฮะ
อืม ใช่ อืม ใช่ใช่มันแข็งแรงนะทุกคนที่แบบว่าจอพับจะพังไหมอะไรเงี้ยแข็งแรงนะเพราะพับบ่อยมาก
แต่ว่านี่ต้องรอระยะยาวว่าเป็นยังไงเนาะ
อืม
ยังก็ไม่เป็นอะไรตอนนี้นะ
ใช่ตอนนี้ยังไม่เป็นอะไร
กล้องเป็นยังไงบ้างกล้องหน้าถ้าเทียบกับ iPhone ที่เคยใช้อ่ะ
ถ้ากล้องหน้าก็ให้ iPhone กล้องหน้าอันเนี้ยจะรู้สึกฟุ้ง
กล้อง Apple อ่ะมันข้อดีคือรูปหน้าเราเป็นยังไงมันถ่ายมาหน้าเราค่อนข้างจะตรง Android บางกล้องเนี่ยมันถ่ายปุ๊บหน้าบวมบางทีจมูกมันโตปากมันแล้วคนก็จะแบบเฮ้ยกูต้องไปทำศัลยกรรมจริงๆไม่ใช่นะเพราะว่าโทรศัพท์มันมีการบิดเบี้ยวของเลนส์อยู่นะครับเพราะน้องป๊อปตอนนั้นผอมมากแต่บอกถ่ายมาอ้วนคือใช้
ๆอืมใช่
tele ไงมันเลยดูอ้วน ก็เลยบอกว่าไปแต่งได้ไปซีเรียสกับกล้องโทรศัพท์เยอะแต่ว่ากล้องหน้าดูรู้สึกว่าชอบ
อืม
iPhone มากกว่าคือนวลกว่าอะไรเงี้ย
iPhone ชอบ iPhone มากกว่าใช่แล้วก็ดูจริงดูแบบเอาไปแต่งอะไรง่ายกว่าคืออันเนี้ยมันดูนวลมันดูฟุ้งอ่ะพอเอาไปแต่งอะไรมันเหมือนแต่งเยอะมากเลยอ่ะ
แล้วกล้องหลังอ่ะ
กล้องหลังอะชอบอันนี้เพราะว่าถ่ายคนก็ถ่ายดีนะถ่ายในที่มืดก็ดี
มันอมชมพู
อืม
ก็คือชอบกล้องอันนี้มากกว่า iPhone มันต้องแต่งเพิ่มแต่นี่คือถ่ายปุ๊บก็ลงใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่
คือถ้าเป็นกล้องหลังชอบ
ถ่ายแบบไม่ต้องแต่งถ่ายแล้วส่งเลยอะFlip 5แต่ถ้าเกิดว่าคิดไว้แล้วว่ายังไงเราก็ต้องแต่งรูปอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็คือ iPhone แบบเราก็ต้องไปแต่งเพิ่ม
นะฮะ อันไหนใช้เยอะกว่ากันตอนนี้คุณจับ 13 Pro Max กับ
อันนี้
เอาใช้ฟิล์ม5
ใช้Flip 5เป็นเครื่องหลักที่วันนี้ไปเครื่องเดียวจบหิ้วหิ้วอย่างเงี้ยน่ารักเฮ้ย
แบบนี้ แต่มันก็เก๋นะทุกครั้งที่แบบว่าไปถ่ายรูปหรือไปไหนด้วยกันอ่ะ
มีแต่คนมองเนาะเวลาหิ้วไปอะ
ใช่ไม่ใช่คนอื่นมองผมก็มองอะฮะ ผมก็มองบ่อยนะอันเนี้ยเวลาพี่ขับรถพี่ก็จะชอบมองแบบ
มันน่ารัก
มันน่ารักจังเลยอ่ะ
มันปุ๊กปิ๊ก
เอาง่ายๆคือไม่ใช่แค่เขามีความสุขคนรอบข้างรู้สึกว่าเฮ้ยมันเก๋อะมันแบบ
ใช่
มันดูมีอะไรชีวิตกูมีอะไรมากขึ้นกูไม่เบื่อกูไม่เป็นซึมเศร้าแล้วอะอะไรเงี้ย
แล้วแบบว่าเวลาเล่นอันเนี้ยไม่รู้เหมือนกันนะไม่รู้ผู้หญิงคนอื่นเป็นป่ะพอได้ Z Flip รู้สึกว่าเล็บต้องสวยตลอดเวลา
ผมจะได้จับแล้วแบบคนอื่นจะได้มอง
ใช่มันจะ เพราะว่ารู้เลยว่าคนอื่นจะต้องมองมองเวลาเราเล่นเล็บจะต้องสวยตลอดเวลาแบบเวลาเราพิมพ์อะไรเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย
มันก็รู้สึกว่าสร้างความมั่นใจ
ใช
เราใช้เรามีความสุขเนาะบางอย่างแล้วก็มันมีความสุขอะใช้โทรศัพท์ไปด้วยก็มีความสุขไปด้วยแล้วโหมดพับได้ใช้ไหมแบบเอาไปพับถ่ายภาพวางตั้งไว้ถ่ายรูปเลยใช้ปะก็คือเวลาสมมติว่าส่วนมากเวลาถ่ายอินสตาแกรมอะก็ถ่ายจากกล้องหลังก็ตั้งงี้นะตั้งงี้ตั้งงี้ถ่าย
่ ใช้ ใช่ตั้งอย่างนี้ มันยกมือได้กด hands-free ไว้แบบนี้เลยนะแล้วก็กดนี่
สวยค่ะ เลิศค่ะ ไปค่ะอย่าหยุดค่ะก็คือใช้ตั้งถ่ายอินสตาแกรมอะไรพวกนี้นะสะดวกนะคือผมมาชอบเป็นเวลาไปกินร้านอาหารจะต้องเอาพวก
ใช่ ใช่ แก้วนำ
แก้วน้้ำเครื่องปรุงมาตั้ง iPhone ก็คืออันนี้ก็สะดวกนะเก๋ด้วยเวลาวางบนโต๊ะเฮ้ยใครมาอุ้ยโทรศัพท์อะไรอะไรอะไร
ใช่ ตั้งแต่ใช้อันนี้มามีแต่คนมอง
หรอ
อืม
หนูสวยหรือเปล่าไม่ใช่มองโทรศัพท์
อันนั้นมันก็เป็นเรื่องธรรมดาปกติแต่ว่าอันนี้ก็จะ
ก็คือหลักๆก็คือการแต่งตัว taste ของโทรศัพท์
ใช
จ่ริงๆผมว่าในกลุ่มมันซื้อมาแต่งตัวเยอะนะ
ใช่
บางทีก็ใช้แค่โทรเข้าโทรออกแต่ซื้อมาแต่งตัว
อืม
มันเป็นเครื่องเหมือนเครื่องประดับอ่ะเหมือนคุณซื้อนาฬิกาเดือนละ 2-3 แสนแต่นี่มันคือโทรศัพท์ไง
ใช่ใช่
มันถ่ายรูปมันทำนู่นทำนี่ได้นะ
แล้วก็ไม่ต้องห่วงพกไปไหนก็ได้ดูดิมันเล็กแค่นี้เองอะ
เคยดูสเปคป่ะเวลาซื้อไม่ดูเลย
ไม่ดู
ดูแค่รูปทรง
ใช่ค่ะแล้วก็ซื้อตัดสินใจชอบ
มาดูข้อเสียข้อที่หนึ่งคือกล้องบางทีมันติดเหลืองที่เราไปถ่ายกันที่พัทยาเห็นไหม
ก็ฟุ้ง
ถ้าโดนแบบแสงเหลืองมากๆตอนกลางคืนอะเนาะ
ๆอืม
จริงๆมันต้องปรับปรุงซอฟต์แวร์นะถ่ายไม่ให้มันเหลืองตั้งแต่ไปถ่ายมาหนูก็ไม่ได้ไปถ่ายที่อะไรเหลืองๆแบบนั้นเนาะ
ใช่ในชีวิตประจำวันของป๊อปนะมันไม่ค่อยอยู่กับแสงเหลืองๆอะไรอย่างนั้นอยู่แล้วก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาอะไร
แต่หนูเป็นแสงสว่างของพี่แล้วก็เวลาไปถ่ายส่วนมากก็ไปถ่ายแต่ร้านคาเฟ่ซึ่งแสงมันธรรมชาติอยู่แล้วซึ่งถ้าแสงธรรมชาติตัวนี้มันถ่ายสวย
อืม ใช่ ใช่
นั่นแหละคือข้อเสียมันคือถ้าเป็นตอนมืดแสงเหลืองมันเหลืองกันหนูหน้าเหลืองเหลืองดีซ่านเลยแล้วก็เลนส์มันก็ไม่มีเลนส์ซูมเลนส์อะไรพวกนี้เนาะมันทำมาสำหรับถ่ายคนถ่ายอะไรมากกว่า
อืม อืม ใช่
ข้อที่2ก็คือเรื่องกล้องเหมือนเดิมไม่มีกล้อง macro เลนส์ ultra wide auto focus ไม่ได้แต่ว่าคุณไม่ได้ใส่ใจนี่
ไม่ได้ใช้
3เนี่ยแบตมันไม่ได้เยอะกว่าเดิมคือตอนที่เราไป test กับ Z Flip 4 กับ Z Flip 5เนี่ยแบตมันเท่ากันเลยคือมันลดเท่ากันเลยแต่ว่าจริงๆแล้วผมมาคาดหวังว่า
พอๆกัน
Z Flip 5 มันจะแบตอึดกว่าเนาะซึ่งมันเป็นตัว chipset ใหม่ที่พี่ชอบโม้ให้หนูฟังแต่จริงๆไปใช้มันก็ลดพอๆกันเนาะที่เราเอาไป
ค่ะ ใช่ไม่เกิน 2%
ลดพอกันเลย ไม่เกิน 10% ไม่เกินแต่จริงๆถ้าเกิดหนูเอาเครื่องเนี้ยไปใช้กับ iPhone อ่ะมันอึดต่างกันเยอะไหม iPhone อึดกว่าเยอะไหมหรือว่ายังไงใช้วันหนึ่งพอไหม
อ่า
ไหนเล่ามาว่าใช้ยังไงบ้าง
ใช้ในชีวิตประจำวันปกติเลยแต่ว่าถามว่าถ้าเกิดเทียบกับ iPhone เทียบอยู่ด้วยกันแบบ2เครื่องใน1วันใช้คล้ายๆกันนะอันนั้นยังไม่เคยแต่ถ้าเกิดเอาความรู้สึกจากตอนที่แรกที่เคยใช้ iPhone แล้วก็มาใช้ Flip นะเพราะว่าพอกลับมาใช้ Flip ก็คือเหมือน iPhone แทบจะไม่ได้ใช้เลย ก็อยู่พอๆกัน แบตอะอยู่พอๆกันก็คือใช้ทั้งวันตั้งแต่เช้าถอดแบตออกใช่ไหมถอดที่ชาร์จแบตออกแล้วก็อยู่ไปยันเย็นยันค่ำเลย
พี่ว่าที่หนูใช้แบบแบตพอๆกันเพราะว่าหนูใช้จอเล็กสลับจอใหญ่ไงบางคนเขาเปิดจอใหญ่ใช้อย่างเดียวมันก็จะเปลืองกว่า
อืม
เพราะถ้าใช้จอเล็กมันก็ประหยัดไงเนี่ยเรา
ใช่
บางทีหนูแบบถ่ายอินสตาแกรมหนูดู Facebook หรือหนูตอบใครเงี้ยหนูก็ใช้จอเล็กเอานะ
ใช่
มันก็อาจจะแบบเป็นไปได้เอาเป็นว่าหนูไม่มีปัญหาเกี่ยวกับแบตของมันใช่ไหม
ไม่มีไม่มีเลย
แล้วก็อีกข้อหนึ่งคือแป้นพิมพ์ข้างนอกมันพิมพ์ยากมันเล็ก
แต่สำหรับป๊อปไม่ค่อยมีปัญหาไม่ค่อยพิมพ์ผิดมาก
ในดูมือ มือเล็กนะครับ หลอกจับมือครับ ข้อเสียที่เจอมีอีกไหม
ถ้าเกิดใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆมีแค่ที่เคยพูดก็คือฟิลเตอร์มันอาจจะช้าหน่อยแค่นั้นเอง
อ๋ออินสตาแกรมคือถ้าใครซีเรียสอินสตาแกรมเยอะมันอาจจะกระตุก
ใช่ ใช่ เพราะว่าบางทีอะเรารีบไปเจอเพื่อนที่ห้างอย่างเงี้ยแล้วแบบบังเอิญเจอกันแล้วถ่าย story ให้กันแล้วบางทีเพื่อนก็รีบเราก็รีบแล้วก็ lag อ้าว
มันแหลก กระตุก
ก็ค้างกดออกแล้วเข้าใหม่เงี้ยก็ใช้ได้
โดยรวมเล่นโซเชียลมันกระตุกไหม
ไม่กระตุกนะตั้งแต่เล่นมายังไม่เคยเจอกระตุก
แต่ไม่เล่นเกมเนาะเครื่องนี้ถ้าไม่เล่นเกมคุณหยิบ iPhone
ไม่เครื่องนี้ไม่ได้เล่นเกมใช่
แล้วก็แหลก
เน็ตมันช้าหรือเปล่า
ประมาณนั้นแต่จริงๆแล้วเรื่องแบตเรื่องอะไรมันก็ไม่ซีเรียสเพราะว่ามัน
อืม ไม่
Fuser มันชาร์จเร็วนะฮะ
เร็วมากค่ะ
นี่ เป็นหัวชาร์จที่ใช้กับ Samsung แล้วชาร์จได้เร็วมากๆถ้าเกิดว่าคุณเคยดูรีวิวหัวชาร์จระหว่าง25 วัตต์กับ45 วัตต์แล้ว45 วัตต์เนี่ยมันชาร์จเต็มเร็วกว่าไม่กี่นาทีอะลองซื้อ Fuser ไปใช้ดูครับคุณจะรู้สึกว่า45 วัตต์มีผลมากๆจริงแค่ครึ่งชั่วโมงเนี่ยชาร์จเกินหัวชาร์จ25 วัตต์ไปเยอะมากๆนะครับแล้วก็ชาร์จเร็วที่สุดในบรรดาหัวชาร์จที่มี
อืม อืม
ของผมนะตอนนี้นะที่ผมซื้อมาเยอะเนี่ยเพราะว่าในเวลาเท่ากันอ่ะมันทำให้เราใช้เวลาได้มากขึ้นบางทีเราเสียบไปเที่ยวเนาะเสียบปุ๊บแป๊บเดียวเต็มอ่ะแป๊บเดียวเรามีเวลาครึ่งชั่วโมงก็จริงแต่แบตมันขึ้นมาจากหัวชาร์จตัวอื่นเนี่ยหลายเปอร์เซ็นต์มันก็ทำให้เราใช้ตรงนั้นได้เยอะเวลาเราประหยัดขึ้นไง
ใช่ ใช่อันนี้จริง
อันนี้จริงเลยสำหรับหัวชาร์จ
ฟิวเซอร์
อ่ะ1 2 3ไป2 take feeling ดีด้วยนะมันเป็น unibody แล้วงานประกอบมันแบบแน่นมากเลย
ใช่ใช่ใช่ แข็งแรงอ่ะไม่ได้ดูปกเปียก
ใช้อยู่4ตัวทุกวันนี้สั่งมาเยอะมากคือเอาไว้ทุกชั้นน่ะ
เยอะมากที่บ้านมีเยอะมาก
เอาไว้ทุกชั้นนะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณน้องป๊อปเป็นอย่างมากนะฮะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ